พัมพะระดำพัมพัมพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพะดำพัมพามพามพาม
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่นะ เล่นเพลงทำไมเนี่ย เสียงดัง
เอา
อ่ะ
ทำอะไรสองคนมึงยังเป็นพอแล้วจะอัดแล้วเริ่มแล้ว
ต้องนะใช่
เอานี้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 
ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ใช่
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้พบกับสวนเส
สวนเส SA
SA
Team สวัสดีครับผมก๊อตครับ
ผมเน็กครับผม
สวัสดีครับผมก๊อฟครับผม
แล้วพี่เป็นไงกันบ้างตั้งแต่ติดโควิดมาพี่ก๊อฟทำอะไรพี่
ก็พี่ออกกำลังกายนะครับ
เดี๋ยว
อะไรนะ
ทำอะไรนะ
ออกกำลังกายวิ่งนะฮะเข้าฟิตเนส
กับ
นี่วิ่งแล้วเหรอ
วิ่งเหรอ
วิ่งได้ผลอยู่นะฮะ
ลา
ได้ผลอยู่ดูรูปร่างของผมดิ
พี่แน็กเขาวิ่งเก่งนะ
วิ่งไปไหนฮะ
วิ่งแล้วก็ได้ตังค์ด้วยถามเขาดิเขาไง
อันนั้นวิ่งราว
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เป็นไงบ้างกับธุรกิจของคนเรา
ฝากร้านได้ฝากร้านได้
ฝากร้านได้ใช่ไหมก็บราวนี่นะครับอร่อยที่สุดในย่านปากเกร็ดแล้วครับมิลินกินเพลินครับ
ครับ
มิลินกินเบิร์นบางคนอาจจะคิดว่าเป็นขนมนะครับจริงๆคือเฟอร์นิเจอร์
โอเค
ลองตู้เย็นอย่างนี้เลยมดไม่มีขึ้น
ไม่มีขึ้นนะครับ
วันนั้นมีคนซื้อให้อาหารปลาอยู่วัดกู้
เป็นไงพี่
ปลาตายหมดเลยนะวัดบราวนี่ติดคอปลา
เปลี่ยนเป็นร้านบัวลอยเหรอได้ข่าวว่าคุณนักกิ้งทำร้านบัวลอยอยู่
มีครับมีผมมี นอกจาก work from home แล้วก็ขายบัวลอยนะครับฝากร้านไปด้วยกับบัวลอยทรงเครื่องเมืองมังกรนะครับพหลโยธิน52อร่อยมาก
ลูกประมาณไหนประมาณนี้
ดื้อลูกนี้
เบี้ย
ที่อ่ะ
นี่
คนอื่นเขากินถุงก็อิ่มผมกิน5 ถุง
ทำไมอ่ะพี่
มันให้น้อยร้านเนี้ย
หวาน
เปรี้ยว
เปรี้ยว
ไปกินร้านไหนกันมาเนี่ย
โอ้โยธินเมื่อกี้แหละครับ
เม็ดบัวลอยที่อื่นนี่ใช้แป้ง
อันนี้ใช้อะไรพี่
ใช้ดินน้ำมันดินน้ำมันมันมีหลายสี ใครที่ช่วงนี้ work from home หรือว่าน้องๆนักศึกษาที่เรียนออนไลน์นะเรียนออนไลน์ก็วันนี้พวกเรา3คนก็พอจะมีกิจกรรมให้คลายเครียดกันได้บ้างเดี๋ยวให้พี่ก๊อฟแนะนำกิจกรรมดีกว่า
ครับ เรียนออนไลน์ด้วย ครับก็ของพี่นะครับกิจกรรม CSR นะครับคือตอนนี้พี่ก๊อฟนะครับดูแลเรื่องงานกิจกรรม CSR นะครับกับพี่ใบหม่อนนะครับวันนี้พี่ใบหม่อนติดภารกิจไม่ได้มาด้วยนะครับ
มีรูปไหม
นะ
เดี๋ยวขึ้นให้ข้างล่าง
เดี๋ยวขึ้นได้ข้างล่างนะเดี๋ยวขึ้นได้ข้างล่างนะครับก็งานพี่เกี่ยวกับ CSR นะครับทั้งชุมชนทั้งในสถาบันทั้งนอกสถาบันนะครับก็คืองานพี่เนี่ยไปช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือสถานที่สงเคราะห์ต่างๆนะครับก็ของไปบริจาคนะครับไปทำจิตอาสาให้ด้วยสถานการณ์โควิดอะเราก็ยังไม่ได้ออกไปไหนนะครับแต่เราก็มีสถานที่ ที่เขารับบริจาคอยู่
ส่วนใหญ่ไปที่ไหน
ส่วนใหญ่ก็เป็นแถวจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ส่วนใหญ่ผมเห็นคุณไปแถวรัชดาบ่อย
อ่าใช่ใช่
ช่วงนั้นผมไปเก็บเวลครับ
ไปเก็บเวล
เก็บเวล
เก็บเวลครับเกี่ยวกับการทำงานนะฮะ
สถานสงเคราะห์
ประสบการณ์ใช่ครับ
อ๋อ
คุณเชื่อไหมครับว่าพี่แน็กเนี่ยเป็นคนใจบุญชอบไถ่ชีวิตโคกระบือเออ
อ๋อ
ครับ
เขาไถ่มาเท่าไหร่นะพี่ก๊อฟวันนั้นอ่ะ
ว่า2,800ไม่ถึงนาที
เดี๋ยวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ยังครับยังครับ
ยังไม่จบพี่เดี๋ยวพูดถึงของพี่ก๊อฟต่อดีกว่า
ยังไม่ส่งงานผม นะครับ
มันมายังไงวะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ชอบทำอ่ะ
ลอย อะไรครับ
ไออะไรนะอ่านหนังสือให้คนตาบอด
สื่อคนตาบอด
อันนี้ก็ถือว่าอยู่บ้านทำได้พี่แน็ก
เรื่องที่เขาชอบทำไม่ใช่เรื่องนี้
เอาอีกมีอะไรอีกอะพี่
ให้เบอร์ติดต่อไว้โทรคุยหลังไมค์ครับผม
อ๋อ ก็คือว่าเรื่องหนังสือให้คนตาบอดนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่านนิทานนะครับการพูดการใช้เสียงใช้ sound โดยใช้เสียงของเรารู้เสียงฝนตกเรื่องหนึ่ง
อ่า อ่า
โอ้
อ๋อพี่
นะฮะ
ฝนตก
เสียงสัตว์ก็เสียงวัวเสียงก็ร้องหม
อ่
เสียงควาย
อ
า
เสียงควาย
ไป
เสียงควายนะสวัสดีครับ นะเสียงควายนะครับ
น้องๆสนใจอยากไปทำเสียงอย่างนี้ได้ไหม
อ๋อได้ครับติดต่อนะครับที่เบอร์พี่ก๊อฟก็ได้ครับ 0982560127 นะครับชื่อพี่ก๊อฟนะครับติดต่อได้เลยทุก24ชั่วโมงครับเว้นตอนหลังจากเที่ยงคืนไปแล้วพี่ก๊อฟจะไม่ว่างรับนะครับเพราะพี่ก๊อฟสวดมนต์แล้วก็นอนนะครับครับ
อ่า อ๋อ
สาธุ
<laughs>
ในส่วนพี่ก๊อฟนะครับช่วงนี้มีทำอะไรอยู่บ้างครับพี่
ของผมเหรอครับของผมก็จะทำเรื่องของศิษย์เก่าเป็นหลักครับตอนนี้แล้วก็ในเรื่องของงานสิ่งแวดล้อมนะพี่พี่รู้ไหมเราพูดถึงโควิดช่วงต้นรายการเนี่ยโควิดกลับมาแล้วพี่นะ
อืม รู้ครับ
นะครับผม <laughs> แล้วทีนี้พอโควิดกลับมาพี่รู้ไหมว่าอะไรตามมาด้วยปัญหาที่สองเลย
อืม
ขยะ
อ่าใช่แล้วที
ทำไมคุณรู้อ่ะ
คุณไม่สนใจอะ
เออพี่
วันคุณสายบัวลอยคุณทำงานที่ไหนเนี่ย
วันลองพี่อยู่แต่ในจุด
ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ใช่
ดูแต่จุดกลางเต็นท์ใช่ไหมคุณน่ะคุณชอบเอเวนเจอร์ผมรู้
บ้านช่องไม่ค่อยอยู่นะลูกเต้าก็ตามมา
ผมมาทำไมครับ
ปกติเนี่ยพอโควิดมาใช่ไหมเขาก็จะมีการห้ามนั่งกินที่ร้านเว้นระยะห่างทางสังคมคราวเนี้ยอย่างพี่ก๊อฟอะสั่งข้าวมากินที่บ้านเนี่ยพี่สั่งอะไร
ครับ
เอาผมสั่งฟู้ดกับสั่งแก๊ปครับอันนี้พูดได้ใช่ไหมครับ
ได้พูดได้พูดได้
ได้ครับได้
สั่ง
เพราะ
เลยครับ
ฟู้ดสั่งแก๊ปนะครับคือว่าเราก็กลัวแล้วอันตรายว่าเราอยู่ในสถานที่เสี่ยงคือปากเกร็ดนะครับเราก็สั่งนี้ดีกว่าให้เขามาส่งที่คอนโดอะไรเงี้ยครับง่ายกว่า
อ่า อ่า ปลอดภัย
ใช่ครับ
แล้วอย่างคุณพี่แน็กล่ะพี่แน็กสั่งอะไรมาบ้างพี่
ก็อาจจะเหมือนก๊อฟแหละครับก็จะเป็นพวก Grab Food เซเว่นอีเลฟเว่นเขาเดลิเวอรี่ช่วงนี้
อืม
อ๋อเซเว่นมีเดลิเวอรี่แล้วนะครับใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่ตามมาครับจากหลังจากที่เราสั่งเดลิเวอรี่นะพี่
ใช่ ครับผม
อืม
ก็คือพลาสติกพี่เห็นแบบว่า
สิ่งที่ตามมาเหรอครับ
สิ่งที่ตามมาเลย
บินเก็บตังค์
อ๋อ
อันนั้นต้องจ่ายอยู่แล้วพี่
แล้วมันต้องจ่ายมันต้องจ่ายอยู่แล้ว
กินฟรีไม่ได้นะข้าวกล่องหนึ่งกล่องเต็มไปด้วยขยะพลาสติกหนึ่งแหละช้อนสองถุง
อ๋อ อืม
อ่า
สามกล่องข้าวพลาสติก
อย่างนี้ก็จะมีวิธีจัดการมัน
จัดการได้พี่ก็คือ
โดยการกินข้าวแล้วกินกล่องมันเข้าไปด้วยนะครับ
โอ้ยพี่
เขาเรียกว่าเครื่องเคียงนะครับเออ
เครื่องเคียงใช่ไหม มันจะดังยังไงพี่เวลากินมันจะเคี้ยว
รอบรอบครับผม
เออ
แล้วก็สิ่งที่เราต้องช่วยกันอันดับแรกเลยนะครับก็คือกินเสร็จแล้วพี่ล้างเสร็จใช่ไหม
แล้วก็ไปทิ้งถังขยะ
ไอ้ทิ้งถังขยะไม่ได้ทิ้งถังขยะมันก็ไปสู่ระบบนิเวศพี่รู้จักมาเรียมไหมมาเรียม
อ๋อ อ๋อ ไม่รู้ดีกว่า
รู้จักมาริโฮน่าอย่างเดียวนะ
มาเรียมก็คือปลาอะไรนะ
ปลาพ
ลงมา
ปลา
ยูน
มายูน
พยูน น่ะก็ตายเพราะพลาสติก
ขยะอ่า
ปลาวาฬเต่าทะเลเห็นไหมพี่ว่าผลกระทบสมมุติว่าพี่อย่างพี่ชอบไปกางเต็นท์ตามป่าตามเขาอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม ครับ
อืม
ก็มีกวางเข้ามากินขยะมันก็จะเกิดผลกระทบ
ผมมีวิธีผมจะเอาขยะเนี่ยไว้ในเต็นท์แล้วผมก็ปิดเต็นท์ก็เต็นท์ทิ้งไว้ที่นั่นเลยครับผมช้างก็จะเข้ามาเอาขยะในเต็นท์ไม่ได้
ใช่ไหมครับ ไม่ได้แล้วสิ่งที่ถูกที่สุดนะครับก็คือพอพวกพี่กินข้าวกันเสร็จใช่ป่ะล้างเสร็จแล้วตากให้แห้งให้มันฆ่าเชื้อโรคไปในตัว
ได้ อ่า ทิ้งเข้ามา อ่า
เสร็จแล้วพี่ก็เก็บใส่ถุงนะครับหรือถุงผ้าถุงอะไรก็ได้พอเราเปิดกลับมาทำงานปกติพี่ก็สามารถมาบริจาคได้ที่สำนักกิจการนักศึกษา
อ่า
อ๋อ
อ๋อ
แล้วพี่คิดว่าผมจะเอาไปทำอะไรต่อ
เอาไปทิ้ง
<laughs> ไม่ใช่พี่ผมจะเอาไปทำถนนหน้าร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
ทำได้ด้วยครับ
ใช่ครับเขารับบริจาคจากเราไปเขาจะไปเข้าเครื่องบดเสร็จแล้วเขาจะไปผสมกับยางมะตอยพี่เสร็จแล้วก็มาปูถนน
อ๋อแต่ครับว่าเป็นวัตถุดิบหนึ่งในการทำถนน
ใช่เพราะว่าปกติแล้วเราใช้อิฐใช้ทรายอยู่แล้วแต่นี้เราเปลี่ยนจากอิฐทรายพวกนี้มาเป็นพลาสติก
อ๋อ อ่า พลาสติกย่อยสลายด้วยอ่
ที่ย่อยสลายยากอยู่แล้วมันใช้เวลาเป็น
ทำไมคุณ
า
400 ปี 450 ปีอยู่แล้วพี่
ทำไมคุณสองคนดูมีความรู้จังเลย
พอดีผมศึกษาเรื่องนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับแต่ผมไม่มีโอกาสได้ทำเท่านั้นเอง
ส่วนที่สองก็เป็นอีกอันหนึ่งพี่ที่ผมทำอยู่ก็คือเรื่องศิษย์เก่า
ครับ
อ่าเป็นไงครับ
ตอนนี้ศิษย์เก่าเราก็
ที่กันเรามีเยอะไหม
เยอะนะพี่ตอนนี้จบไปก็จะหมื่นกว่าคนแล้วนะเรามาให้กำลังใจน้องๆว่าเพราะตอนนี้ศิษย์เก่าหลายๆท่านก็โดนผลกระทบโควิดพี่
ถูกต้องทุกคนตอนนี้โดนน่าจะโดนผลกระทบหมดนะครับ
ครับ
อย่างน้อยก็มาทำงานไม่ได้เราก็ต้อง work from home กัน
โฮม
ระหว่าง work from home พี่ อยากจะบอกเขาไหมว่าเอ้ยเราจะเพิ่มรายได้อะไรยังไงอยากให้รู้ว่าเอ้ยการทำธุรกิจพูดถึงธุรกิจบนลอยกันดีกว่าถ้าสมมุติว่าตอนนี้ศิษย์เก่าเราไม่มีงานแล้ว
อืม
ตอนนี้มีผลกระทบจากโควิดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาอยากจะมีสตาร์ทอัพหรืออยากมีธุรกิจเล็กๆของตัวเองเนี่ยสักหนึ่งอย่างที่พี่แน็กจะแนะนำอะไรให้เขาได้หรือพี่ก๊อฟเนี่ยที่ก็กำลังจะมีธุรกิจของ
อืม
อ่า
ตัวเองเนี่ยคืออยากให้แนะนำกันซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่แล้ว
อืม
ในส่วนของ PM Alumni Market
อืม
ครับ
ซึ่งเรากำลังจะต่อยอดต่อไปนะครับสำหรับคนที่มีธุรกิจอยู่แล้วหรือกำลังจะมี
ที่จะแนะนำน้องๆก็คือน้องๆเริ่มทำจากสิ่งที่ชอบก่อนนะครับ
อืม
น้องๆชอบอะไรก็เอาสิ่งที่น้องๆชอบมาทำพัฒนาเป็นธุรกิจของเราเริ่มจากเล็กๆจนมันใหญ่แล้วก็ค่อยๆยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆจนดังเป็นพลุแตกฟีดแปะ
แปะ
นะครับ
นั่นคือพลุนะฮะ
มาถึงพี่ก๊อฟแล้ว
ก็ในความคิดผมนะครับก็อย่างผมมาเป็นคนเพิ่งสตาร์ทอัพนะเพิ่งจะเริ่มก็ไปทำธุรกิจมาหนึ่งครั้งแล้วตอนนี้คือมันจะเป็นผลิตภัณฑ์ครั้งที่สองมาคิดใหม่ในการขายของไงณตอนนี้คือต้องออนไลน์เท่านั้น
ครับ
อื
อ่า
ม
สำคัญเลย
ผมเลยทำเพจ Facebook เกี่ยวกับผมจะขายน้ำพริกกากหมูแห้งคิดว่าจะใส่ถุงซีลแล้วขายตั้งขายที่ร้านแต่ไม่ได้แล้วโควิดก็ต้องกลับมาคิดใหม่ว่า
อ่า ครับ
ขายยังไงให้มันขายได้ให้สินค้ามันอยู่เฉยๆไม่ได้ก็เลยทำเพจขายน้ำพริกขึ้นมาให้ลูกค้าออเดอร์มาแล้วก็ส่งประมาณนี้ครับ
เห็นไหม
ผมก็มีธุรกิจออนไลน์ขึ้นมาใหม่ธุรกิจหนึ่งครับ
อะไรครับพี่
อะไรครับ
ผมจะเล่นกีตาร์ไลฟ์สดแล้วขึ้นเลขบัญชีไว้
อ๋อ
อ่าเห็นนะ
การเชื้อโรคด้วยนะ
เรียก
การจะโลกด้วย
เออตัง
ว่าทำตามใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสได้เห็นไหม
ใช่ก็
ถูกต้องครับ
ครับว่า
ไม่ต้องไปเล่นดนตรีให้คนมารวมกันเยอะๆ
ครับ
ให้คนดูอยู่ที่บ้านก็ได้
หรือเอางี้ดีกว่าหรือน้องๆครับหลังจากเคยคุยอย่างเงี้ยเข้ามาคอมเมนต์ได้เนาะมีธุรกิจอะไรไหมอยากทำอะไรกันไหมอะไรเงี้ย
อ่าใช่
มาเข้ามาแนะนำได้
อยากแนะนำหรือเปล่า
ใช่แล้วก็
อะไรเงี้ย
ฝากถึงศิษย์เก่าด้วยนะทั้งศิษย์เก่าบุคลากรนักศึกษาพ่อแม่ของนักศึกษาด้วยเราก็จะมีรายการอีกรายการหนึ่งเหมือนกันนะครับอย่างผมกับพี่แน็กพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นสามหนุ่มที่ชอบกิน
เออ อืม
โดยเฉพาะคนนี้เขาจะกินทิ้งกินขว้าง
คนนี้ กินมุมบามด้วย
นะครับคนนี้ก็จะตะกะตะกามนะครับ
ตะกาตะกาเขาเรียกว่ากินเงียบนะฮะ
กินเงียบคนนี้
เป็น
นะครับ
ก็
คนเรียบร้อยอยู่บ้านนั่งพระเพียบเยี่ยวนะครับ
โอ้โหนะครับอาจจะเลอะเทอะบ้างเปื้อนบ้างนะ
คอมเมนต์มาได้เลยว่าใครทำธุรกิจอะไรก็ถ้าเรา
หรืออยากให้พวกพี่ไปหาไหม
ถ้าผมไปหาได้นะแต่ว่าขอเป็นกรุงเทพและปริมณฑลก่อนนะครับ
นะครับ
เราจะพาไปดูธุรกิจสตาร์ทอัพของ
ของใคร
ของใคร
ศิษย์เก่าแล้วก็บุคลากรด้วยผู้ปกครองของนักศึกษาปัจจุบันด้วยนะครับ
ใช่
เพียงแค่คุณคอมเมนต์มาเลยว่า
คอมเมนต์
คอมเมนต์
คอมเมนต์นะครับ
พี่ก๊อฟมีอีกเรื่องหนึ่งผมสงสัยมานานแล้ว
ครับผมว่าไงฮะ
ถือมาทำไม พี่ถือมาทำไม
เขาบอกว่าพ็อปน้อยที่เนี่ยเอาอะไรมาก็ได้ให้มันดูมีอะไรก็บางคนถามว่าเอากีตาร์มาทำไม
เอามาทำไมพี่
เล่นไม่เป็น
เป็นนี่หลายคนชอบอยู่นี่ให้ผมพูดชื่อไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมพูดเองดีกว่า
<laughs> ครับ
ก็มีกิจกรรมมาฝาก
ครับ
น้องๆอาจจะเรียนเยอะเรียนออนไลน์เยอะแล้วอาจจะเครียดนะครับก็มีกิจกรรมมาแนะนำก็คือกิจกรรมคลายเครียด
อะไรอ่ะ
สำหรับน้องๆที่อยากเล่นดนตรี
ว้าว
นะครับอยากเล่นกีตาร์หรือว่าอยากเล่นอุปกรณ์เครื่องดนตรีอะไรก็ได้นะครับมันสามารถช่วยน้องๆคลายเครียดได้
ว้าว
หยิบกีตาร์ขึ้นมาหรือเครื่องดนตรีที่น้องชอบขึ้นมานะครับมันเริ่มจากเล่นไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับการเริ่มหัดเล่นก็คือการคลายเครียดอย่างหนึ่ง
อืม
อย่าไปเครียดกับมันนะครับเล่นได้ก็เพื่อความสนุกสนานเล่นไม่ได้ก็ฝึกฝนกันไปนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดที่ติดต่อกับพี่แน็กให้นะครับใคร
ครับ
อืม
ครับ
ที่สนใจอยากจะเรียนส่วนตัวนะครับน้องๆ PM ที่อยากเรียนส่วนตัวพี่แน็กไม่คิดตังค์นะครับสำหรับกีตาร์เริ่มต้นใครอยากเรียนก็ติดต่อเข้ามา
ครับ
เดี๋ยวพี่แน็กจะช่วยแนะนำให้ก็แล้วกัน
หรือหรืออนาคตเราอาจจะเปิดเป็นผ่าน Zoom หรือผ่าน Microsoft Teams ก็ได้เรียนหลายๆคนหน่อย
ดนตรี on Zoom
อ้าว
เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันดนตรี on Zoom แน่นอน
ใช่ นะครับถ้าผ่านช่วงนี้ไปแล้วน้องๆฝึกฝนจนเก่งแล้วพี่มีกิจกรรมมานำเสนอต่อไปด้วยนะครับสำหรับกิจกรรม PIM Plug In
แล้วอะไรครับพี่
ครับแปลว่าอะไรพี่
ปลั๊กก็คือปลั๊กอะ
อ่า
ปลั๊กไฟอะ
อ่า
มันอยู่ข้างใน
ไม่ใช่ plug in ปะโถ
ปลั๊กอิน
unplug
อ๋ออันปลั๊ก
Unplug อ๋อ
โครงการใครวะเนี่ย
ไอดนตรีที่ไม่เสียบปลั๊กอะนะ
อ่า
อันคือไม่เอา
เออ
อ่า
ปลั๊กก็คือปลั๊กนี่แหละ
แล้วทำไมต้อง unplug อะไม่เข้าใจ
ก็คือไอ้ดนตรีประเภทนี้เขาเรียกว่าดนตรีโฟกนะครับเขาเรียกว่าดนตรีแนวโฟกซึ่งมันเกิดจากเครื่องดนตรีที่มันกำเนิดเสียงด้วยตัวของมันเองไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้อง
อ่า อืม เขาเรียกว่า
อ่
ใช้ปลั๊ก
ไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์เขาไม่เกี่ยวข้อง
า
ไม่มีเลย
อ่
อ่
อิเล็กทรอนิกส์ไม่มี
า
า
อ่า
นะครับมีแต่ช่างเชื่อมนะครับผม
นะครับแล้วก็มีช่างโลหะ
ใช่
ถุยนะครับ
บ้านอยู่ใกล้เทคนิคกัน
สุดยอด
ครับผม
จะเป็นกิจกรรมการประกวดวงดนตรีโฟกนะครับชื่อว่า PM Unplugged
ครับ unplug
นะครับน้องๆที่เล่นดนตรีได้อยู่แล้วรวมกลุ่มกันเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่จะชี้แจงรายละเอียดไปในเพจของสำนักกิจการนักศึกษานะครับก็รวมกลุ่มกันมาเพื่อเข้ามาประกวดในครั้งนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากเข้าประกวดนะก็ส่งกันเข้ามา
ครับ ครับ
นอกจากกติกาแล้วคนเหรอพี่คนกี่คนก็ได้เหรอ
คนตั้งแต่2คนขึ้นไป
อ่
อืม
แต่ไม่เกิน 5คน
า พี่แล้วคีย์บอร์ดนี่ถือเป็น unplug ไหม
คีย์บอร์ดมันมีปลั๊กดิ
อืมปลั๊กมันไฟฟ้าไง
เอาเหรอ แล้วต้องอะไรอ่ะถ้า
เฮ้ยแต่มันมีเครื่องดนตรีอย่างหนึ่งคุณรู้จักไหมเขาเรียกว่าแอคคอร์เดียน
เฮ้ย
แอคคอร์เดียน
เฮ้ยรู้จักไหมพี่ก๊อฟ
คล้ายๆคุย
เฮ้ย
คุณจบที่ไหนมา
จบที่อันนี้เหรอ
พิจิตรคอนแวนต์นะฮะ
เอ้ย
โอ้โหพิจิตรก่อนแบบ
คุณ
ครับผม
แมนนะ
มันจะเป็นคล้ายๆอันนี้เคยไหมที่เขากดเหมือนคีย์บอร์ดแล้ว
อ๋ออ๋อ
อ่า
ก็มีงี้ด้วย
อ่า
ที่มันมีเป่าป่ะ
ไม่เป่าดิ
ที่แบบคล้ายๆแบบไปพับอะลมใช้ลมใช้ลม
เขาเรียก
ใช้ลม
อ๋อ
หีบเพลงหรือว่าแอคคอร์เดียน
แอคคอร์เดียนอะ
อันนี้ใช้ได้นะครับใช้แทนคีย์บอร์ดได้
แล้วก็เหมือนสมัยก่อนอะที่เป็นลมเป่าอะหน้าธงชาติอะ
อ๋อไอ
อ๋อ
ไอเขาเรียกว่าอะไรพี่
เมโลเดียน
เมโลเดียน
เออ
เมโลเดียนลม
อืม
สมัยเด็กๆเรียกคีย์บอร์ดมือ
คีย์บอร์ดมือนะครับ
คีย์บอร์ดมือ
อืมนะฮะ
เฮ้ยถือ
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ศัพท์ที่ถูกต้อง
เฮ้ยก็ถือว่าเป็นอีกโครงการของทางสำนักกิจการนักศึกษาที่น่าสนใจเลยนะโครงการอะไรนะพี่
เรียกกันเอง อะไรนะ
PM
อะไร
อันปัก
Unplug
unplug อ๋อเห็นไหม
โครงการใครเนี่ย
ดีนะ iPad เปิดหน้าจอไว้นะครับ
ครับ iPad นี่สปอนเซอร์เข้าแล้วนะครับ
เกินแล้วนะครับ
ครับ
ขอบคุณ Apple ด้วย
ขอบคุณ Apple
ครับ
นะครับที่บริจาค
ด้วยนะครับ
Apple ให้เรา2 โลนะครับผม
2 โลนะครับผมกินแล้วปากเปื่อยเลยนะฮะ
น่าจะ
ครับผม
ที่เห็นตั้ง iPad นี่ไม่ใช่อะไร
อะไรฮะ
ดูสคริปต์ครับผม
ดูสคริปต์ครับ กรรมการนี่มีแต่เป็นอาจารย์คนรู้ทั้งนั้นเลยนะทางด้านดนตรีทั้งเลยนะได้ข่าวมา
หนึ่งจักรวาล
ครับ
อ่า
ไม่มา
ไม่มานะครับ
ไม่มา
บ๊อบเดอะซัน
มา
ไม่มา
ไม่มา
คิมเจนนิเฟอร์คิม
ไม่มา
ไม่มา
แล้วก็ไม่มีใครมาครับผม
นะครับแล้วใครมา แล้วก็โครงการอุด
มีประตู
โต
มีแต่ผู้ทรงคุณวุฒิเดี๋ยวน้องๆจะได้รู้กัน
อ๋อ ครับ
ครับ
แล้วมาเจอกันไปฝึกฝนเลย
อ่า
เนี่ยมีเวลาอยู่หลังจากเรียนออนไลน์เสร็จแล้วฝึกเลย
เตรียมข้อมือไว้
ข้อมูลข้อมือ
ข้อมือถูกแล้ว
ข้อมือ
เตรียมฝึกแล้วก็รวมวงให้ได้
อ่า
นะครับอย่าลืมบอกไปอย่างหนึ่งเพลงที่ใช้มีเพลงถนัด1เพลงแล้วก็เพลงสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์สามารถนำมา
อืม
rearrange recover โดยไม่จำกัดแนวเพลงได้ด้วยนะครับผม
อ๋อสองเพลงเอง
จัดมาเลย จัดมาเลยจะเอาเป็นเพลงปัญญาภิวัฒน์ทำนองราวดวงเดือนเราก็ไม่ว่าอะไร
นี่นี่ อ่า
อ่า
นะครับ
แล้วแต่คุณความสามารถคุณเลย
ได้หมดเลย
ส่งทางช่องทางไหนพี่หรือยังไง
ส่งเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่งเข้ามาเลยเดี๋ยวมีรายละเอียดอยู่ในเพจสำนักกิจการนักศึกษาให้
อ่า
เดี๋ยว
น้องเข้าไปติดตามกัน
ท้ายคลิปวิดีโออ่ะทุกงานนะที่บอกไว้อ่ะเดี๋ยวเราจะแนบไปให้ทุกงานเลย
อ่า ใช่แล้วก็ที่บอกว่าเรียนอยู่หน้าจออาจจะเครียดได้เราก็มีนักจิตวิทยา
นะครับ
ใช่
มีคุณมุกมีคุณมอสนะครับ
น้องๆอาจจะงงว่าคุณมุกคุณมอสคือใคร
เดี๋ยวขึ้นรูปให้
ครับ
ใครครับผม
ใครครับผมก็คือนักจิตวิทยาของเราพี่ก็เดี๋ยว
อ๋อ
มีอยู่
ยังไงท้ายคลิปนะครับทางเราก็จะมีส่วนงานต่างๆไม่ว่าจะงานทุนการศึกษา
อืม
นะครับงานทุนสถาบันงานวินัยนักศึกษา
ฝนตกแล้วเหรอ
งานสวัสดิการนักศึกษาอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ฝนตกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ไม่ละอองน้ำละออง
น้ำตกพี่น้ำตก
อ๋อมีน้ำตกด้วยขอบคุณ location ด้วย
ใช่ครับเป็น sound effect ใช่ครับเป็น sound effect
อ๋อ
คอมเมนต์นะครับอยากรู้จักงานไหนบ้างอยากให้เงาทำอะไร
อ๋อ
นะครับแต่ขอให้อยู่ในพื้นที่นะ
นนทบุรีก่อนครับ
ใช่เพราะตอนนี้ในเรื่องของสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ
ก่อน ครับผม
ก็ช่วงท้ายรายการแล้วผมก็ฝากเล็กน้อยครับในเรื่องของการคัดแยกขยะนะครับขยะก็เป็นปัญหาที่ส่งปัจจัยหลายๆอย่างลดหนึ่งปัญหาก่อนนะครับก็คือเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดคือการคัดแยกขยะนะครับด้วยมือของเรา
ครับ
ก็งานพี่นะครับแค่เวลาคุณมีเวลาวันหนึ่ง24 ชั่วโมงครับแค่คุณสละเวลาไม่กี่ชั่วโมงแต่ความสุขที่คุณได้มามันมากกว่าที่คุณเสียไปผมฝากนี้แล้วกัน
ครับ
น้ำตาจะไหล
นะหน้าตาอาจจะขี้โกงนะแต่ผมดูดีนะ
เอ้ย
นี่ไง
ก็กล้องไหนเนี่ย
<laughs> กล้องนี้ครับ
กล้องนี้ก็ได้พี่
เป็นกำลังใจให้น้องๆที่เรียนออนไลน์
ครับ
นะครับอาจจะเครียดบ้างอาจจะเหนื่อยบ้างก็อย่าลืมผ่อนคลายอย่าลืมหากิจกรรมทำให้มีความสุขแล้วค่อยมาเรียนต่อให้มันมีกระจิตกระใจที่มันสดใสร่าเริงในการที่จะเรียนต่อและให้มันพ้นช่วงโควิดนี้ไปให้ได้ก็แล้วกันสงสัยหรืออยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของดนตรีนะครับพี่แน็กพร้อมสนับสนุนแล้วติดต่อกันเข้ามาเดี๋ยวพี่แน็กจะทิ้งที่อยู่ไว้ให้ครับก็ฝากไว้เท่านี้
ครับ
ครับวันนี้ก็พบกับรายการ
สวนเส
สวนเส
SA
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 Team นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่EP หน้านะว่าจะมีอะไรให้ติดตามกันอีก
หรือใครที่อยากให้เรานำเสนอเรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย
ครับใช่
นะครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใน
ครับ
EP ต่อไปสำหรับวันนี้ต้องไปก่อน
นะครับฝนตกแล้วพี่ต้องรีบไปแล้ว
นะครับเดี๋ยวมี ถ่ายอีกรายการหนึ่งด้วย
เจอกันนะครับโอเคครับ
นะครับ
โอเคครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
สวัสดี
ับ
บสวัสดีครับ
ครับ